ตอน ฝนตกและทัศนศึกษา เฮ้ยวันนี้เช้าละไม่มีอะไรทำจริงๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำเลยขออนุญาตนะคะมีเสียงฝนนะเพราะว่าบ้านเราฝนตกเฮ้ยไม่มีอะไรทำจริงๆนะ โทรศัพท์เห็นโทรศัพท์มามีไหมคะ
ไม่อินไปตื้อใหม่ปี
อ๋อ มันจะไม่เห็นจริงๆหรอ นั้นพาไปดูหน่อยได้ไหมอะถ้ามันจะหายมันก็คงแปลกฮะเพราะแม่ก็ไม่เคยเอาไปเก็บที่ไหนนะวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้แม่ไม่เคยเอาไปเก็บเลย
หนูไม่รู้
นะ
ไม่
ก็ไม่รู้จริงๆใช่ไหม
ไป
นั้นมามีไปดูที่ห้างก่อนนะเผื่อมามีลืมที่นั่นเพราะว่ามามีจำได้นิดหน่อย
นะมามี
โอเคมาถึงละ เอ๊ะก็ไม่มีเนี่ยนะ โทรศัพท์หายแน่เลยงั้นขอซื้อเครื่องนี้ใหม่นะคะขอเครื่องนี้หน่อยค่ะ ขอบคุณได้จ้า
วันนี้ หนูวันนี้หนูจะไปทัศนศึกษานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครูยังไม่ไลน์มาหนูอย่าโกหกนะถ้าครูไลน์มาแม่จะรู้เลย
หนูไม่รู้ด้วยตอนนี้
เอ้ ยพ่อทำอะไรอยู่นะ
ก็ เต้นอยู่ในกระจกอะ กลายเป็นแบบนี้บ้างตอนเด็ก
ตอนเด็กชอบเต้นอยู่ในกระจกนะ โอเค หนูจะไปไหนเนี่ยรีบ
จะไปอาบน้ำ
อย่าเพิ่งรีบแม่ดูครูก่อนนะ โอเคเหมือนว่าครูเนี่ยจะมีทัศนศึกษาจริงๆด้วย นั้นเดี๋ยวแม่จะให้อาบน้ำแล้วกันนะโอเคไปอาบน้ำกัน แล้วคุณครูได้บอกไหมอะว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
เตรียมมาเย ตุ๊กตากับขนม
อ๋อตุ๊กตากับขนมใช่ไหมอ่ะขี้ก่อนเลย โอเคพอแล้วต่อไปก็อาบน้ำนะชื่นไหม
แต่ตื่น
ไปเปลี่ยนชุดตัวน้าของหมามี แล้วมีเพื่อนร่วมชั้นกี่คนน่ะจำได้ไหม
จะไม่ได้เยอะ
ฮะจะไม่ได้เยอะเหรอ
ไป
จะไม่ได้เยอะจริงอ่ะ
ปิง
โอเคงั้นเดี๋ยวหมามีเนี่ยจะให้หนูเปลี่ยนชุดหนูจะใส่ชุดอะไร สีชมพูใช่ไหม
ไป
โอเคใส่หมวกไปด้วยนะเผื่อกันแดดโอเคไหม
ได้โอเค
โอเคพ่อเก๊กท่าอยู่ตรงนั้นอีกนานไหมเนี่ย
ชอบเต้นอยู่ในกระจกอะ
<laughs> โอเคนั้นเดี๋ยว
ใครเป็นแบบนี้บ้างทุกคนชอบเต้นอยู่ในกระจก
แม่จัดกระเป๋าให้นะนั่งรอตรงนี้ก่อนโอเคไหม เห็นไหมคะ
โอเค
โอเคนั้นเดี๋ยวแม่ขอตุ๊กตาไปให้ก่อนเอาทำไมใส่ไม่ได้ ทำไมใส่ไม่ได้ทำไมใส่ไม่ได้อะ เปล่าตุ๊กตาอะไรโอ้ งั้นมามีเอานี้ก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เอาไปสองอันเลยนะเอาไปสองอันใส่ไม่ได้สักอัน เนี่ยใส่ไม่ได้สักอันเลยทุกคน
ใส่ได้
ไม่ได้งั้นมามีใส่อันนี้ให้หนึ่งก็ได้เอานี้ใส่ก่อนอันต่อไปอันนี้ใส่ นี่ก็ใส่ไม่ได้อีก ใส่ไม่ได้อะ มีไม่รู้นะคะแต่ว่าขอต้องขอโทษด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวหนูต้อง เดี๋ยวดูเช็คครูแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่สั่งอาหารให้หนูจะกิน แม่จะสั่งให้นะ คิดอะไรดี เอาอะไรให้ลูกกินดีนะ ขนมก็ไม่มี เอาวาฟเฟิลสักสองอันนี้ไหม เอาวาฟเฟิลสองอัน แล้วก็นมให้ลูกอีกหนึ่งอันหนูชอบรสอะไรบ้างมามีให้เป็นไว้หลายอย่างเลยอยากจะเอารสอะไร หนูจะเอารสนะคะ
คิดอยู่นะ
รสอะไรเอ่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้บอกมามีได้
ไม่รู้
เนี่ยรสวานิลามิ้นท์ช็อกโกแลตด้วย เอาอะไรคะเดี๋ยวคิดดีๆคิดดี
ขอรสช็อกโกแลต
ๆคิดดีๆนะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเด้อ
ช็อกโกแลต
โอเค
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตบัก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 โกแลต
ปัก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 ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเนาะ โอเค มาส่งละ จอเมื่อฉันเป็นผู้เดียวที่โดนต้องปวดหลังอายุก็แค่30นั้นเดี๋ยวมามีถอมให้นะ ตอนแม่ฉันรักแกสุดใจต้องเป็นคนนั้นจะอุ้ยทำไมมันน่าเกลียดอย่างเงี้ยทุกคน หรือว่ามันเป็นวาฟเฟิลแบบไม่ผสม วาฟเฟิลไม่ผสมนะคะทำไมมันเป็นเงี้ย แบบนี้มันก็จะน่าเกลียดแล้วมันก็ใส่ไม่ได้ไง เอาไปกินเลยกิน <laughs> โอเค น่ารักจริงๆทิวลิปลูกแล้ววันเนี้ย หนูคิดว่าหนูจะต้องทาครีมกันแดดไปไหมอ่ะ
ไป
มีว่าไม่ก็ได้นะเพราะน่าจะไม่ได้พาตากแดดขนาดนั้นแต่ถ้าตากแดดกลับมาก็แม่ขอโทษด้วยละกัน งั้น เดี๋ยวแม่สั่งให้หน่อยแป๊บหนึ่งนะ มีเอาผลไม้ให้หนูดีกว่า มีอะไรอีกเยอะ โอเคเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวแม่นั่งรอ สบายได้พักผ่อนสักหน่อย ของมาแล้วของมาแล้ว เดี๋ยวมามีใส่ให้นะ
ไม่ได้
อ๋ออย่าเพิ่งหลับนะตัวน้อยอ่ะได้แล้วค่ะ มามีบอกว่าอย่าเพิ่งหลับเต้น นั้นเดี๋ยวให้ป๊าป๊าถือของให้นะ แล้วนายต้องไปทำงานวันไหนอีกอะ
ไปทำงานพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้เหรอ แล้วที่ทำงานที่กรุงเทพอันเก่าน่ะไม่น่ากลัวจริงใช่ไหม
อันนั้น
อ๋ออันนั้นมีไวรัสที่นายเล่าให้ฉันฟังว่าเคยมี พนักงานหรือบอสคนหนึ่งเสียชีวิตมาก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วนายก็เลยมาครอบครองแทนอ่ะ โอเคมาถึงโรงเรียนแล้วอ้าวนักเรียนกฎของการตัวนี้นะก็จะเป็นตรงนู้นตรงนี้แบบนี้แล้วนักเรียนก็ทำอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รถไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวหนูมาส่งทิวลิปนะคะอ๋อทิวลิปมาอยู่ข้างหน้าเลยจ้ะลูก อ่ะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ยุติธรรมเลย
มันปกตินะทิวลิปเลขที่1ก็ต้องอยู่ข้างหน้าสิจ๊ะฐานของเรามีอยู่หลายฐานฮ่าไม่มีที่ไปแล้วไปไหนดีไม่อยู่เลยอยู่นี้แล้วกันอยู่ตรงนี้ ฐานของเรามีอยู่2ฐานซึ่งจะเป็นฐานที่นักเรียนทำได้แน่นอน100%ใช่ไหมจ๊ะ
หนูคิดว่าหนูจำไม่ได้นะ
โอเคโอเคแม่ถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะโอเค นะไปกัน นายว่าทิวลิปจะยังโอเคไหมอ่ะ
อาจจะโอเคอะนะ
เดี๋ยวเราไปนั่งรถเมล์กัน ขอนั่งด้วยหน่อยนะจ๊ะหนุ่มโอเค อ้าวรถบัสมาแล้วไปกันไปกัน เข้ามาเลยเข้ามาเลย เอาเราสองคนลงมาเลย ทิวลิปจะเจ็บตัวไปเนาะ
ไม่หรอกนะ
ฉันเป็นห่วงลูกนี่มันเพิ่งเป็นโรงเรียนน้องเพิ่งมาวันที่2ต้องมีทัศนศึกษาแล้ว โอเคนั่งยัง ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ ว
ทำไมต้องพูดว่าถึงแล้วหลายครั้งจังเลยนะ
อ่าฮะ ฉันชอบเวลาที่ ลูกได้ทำกิจกรรมนะ
แต่ถ้าเธอว่าอะอะอะไม่ได้นะเดี๋ยวเธอเป็นกบ
<laughs> ก็พูดมากไปหน่อยมันก็เป็นงี้แหละ เข้าบ้านกัน ถึงบ้านแล้วช่วงนี้ต้นไม้ไม่ค่อยได้รดเลย ฉันก็ยังไม่อยากรด ฉันอยากพักผ่อนสักหน่อยอ่ะ อ้าวเมื่อกี้ไม่ทันเหรอเนี่ยสงสัยรถบัสไปเร็ว เข้าไหนค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค น่าจะถึงโรงเรียนไวๆนะ พี่สาวครับขอยืนหน่อยขอยืนหน่อยนะครับ ว้าวว้าว
เดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะจ๊ะรออีกนิดนึง
ถึงแล้ว เอ้ยสวัสดีเพื่อน เอ้ยมาแล้วมาแล้ว อ้าวเจสตัสมันมาอยู่ตรงนี้คนเดียวเหรอจ๊ะ ไปกับนนหน้าที่โรงเรียนเลยนะป้าคุณแม่ โอเคกลุ่มชายกลุ่มหญิง ผมมาช้านิดหน่อยอะครับ โห มาโรงเรียนอนุบาลช้าเหรอเนี่ยแล้วเจสตัสล่ะ
อ้าวทำไมไม่เตรียมกระเป๋ามาด้วยยะ
<laughs> พยายามไม่รู้ว่ามีทัศนศึกษาก็เลยไม่ได้เอามาอย่างครับ
อ้าวเรียนธรรมดามันก็ต้องเอากระเป๋ามาอยู่แล้วไหมเนี่ย
แต่ว่าปกติครูให้ทำแค่กิจกรรมที่โรงเรียนโดยที่ไม่ใช้กระเป๋าไม่ได้หรอ แล้วก็ยังไม่ได้เอามานี่ ดึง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  น่ากลัว มันน่ากลัวเรากลัว เรากลัว หนูกลัว ผมก็กลัวเนวรัสอย่างผมก็กลัว ไม่น่าก็ชื่อเนวรัสก็ต้องกลัว โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรจ้ะมันแค่เสียงพลุเปิดงานบุญบั้งไฟเฉยๆ เดี๋ยวตอนเย็นพ่อคุณแม่ก็จะพาไปเพื่อที่เราจะไปดูเบิ้ลปทุมราชแล้วก็พี่ก้องห้วยไร่ด้วยจ้า โอเคไม่ต้องกลัวแล้วนะ โอเคแยกกลุ่มหญิงชายจ้ะ วางนั่งเลยนะ นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
ไม่อยากนั่งงับ
ไม่เป็นไรจ้ะ ก็นะ
ทำไมกลุ่มเขาได้ ทำไมกลุ่มเขา
วางกระเป๋าไว้ตรงนี้นะจ๊ะ
หนูจำไม่ค่อยได้เลยถ้าวางกระเป๋าไว้แบบนี้เนี่ย
อ้าวก็ไม่เป็นไร โอเค เริ่มจากการอธิบายของการกลุ่มนะจ๊ะ กลุ่มของเราคือสิ่งที่กูจะพูดก็คือ1นะนักเรียนจะต้องผ่านด่านแล้วให้นักเรียนหญิงไปหยิบดอกไม้สีที่ตัวเองชอบนะจ๊ะ สีฟ้าไหม สีฟ้าไหมเธอได้กลุ่มเราสีฟ้าอยู่แล้วแก๊งสาวแบบนี้อ่ะ เอาสีฟ้าไหมทิวลิป
เอา
โอเคป้ากลับไปนั่งที่ โอเคถ้าช้ากูหักคะแนนกลุ่มหญิงนะจ๊ะ
อ๋อทำไมงั้นนะ
<laughs>
มาเอาแล้วนะถ้าคนเลือกช้ามันก็ต้องโดนหักคะแนน
ไม่ถ้าเลือกอยู่ครูไม่หักแต่ถ้านั่งช้าครูหักจ้ะ
เขา
ทีนี้ก็วางจุดที่คิดว่าเหมาะกับการที่เราจะอยู่จ้ะ วางเลยนะ
ทำไมต้องวางทำอันแบบนั้นด้วยอ่ะ
ก็มันเป็นของพวกหนู3อันนี้จ้ะ โอเคต่อไปกลุ่มชายเลือกสีเลยจ้ะแล้วนะแมนสีแดงกันอยู่แล้วจริงมา ใช่ใช่
เจ๊
เนระนายชอบสีแดงจ้ะใช่จะแข่งพี่ฉันเถอะ พี่ฉันชอบสีแดงมากเลย เอาไปวางเดี๋ยวให้พี่โดนนะ เอาไปวางให้ อ่ะตรงนั้นแหละโดนแมน ของหญิงของหญิง โอเคจ้ะ ทีนี้นะครูยังจะบอกอย่างหนึ่งเลยนะว่า1โกรธเท่ากับหักคะแนนจ้า เดี๋ยวตอนเย็นพ่อแม่ก็จะพาไปกินนางโงะด้วยพวกหนูรู้ไหมคุณแม่ที่ชื่อว่าคุณแม่ ไอร่าจ้ะคุณแม่ของใครจ๊ะ
ของที่รีบ
อ้าวพี่ลิบแม่ของหนูเหรอจ๊ะ
ได้
อ๋อจะเลี้ยงดังโงะใช่ไหม แค่ EP 1ก็ยังไม่ได้เลี้ยงเลย EP 2จะเลี้ยงดังโงะเด็กๆแล้วเหรอเนี่ย จะเลี้ยงขนมปังเนยตั้งหากใช่ไหม ใช่ เสียงทิวลิปทำไมแปลกไปอ่ะจ๊ะเดี๋ยวเปลี่ยนเสียงตลอดค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวคุณแม่เนี่ย คงจะมาทีนี้เอาตุ๊กตาที่ตัวเองมีมาวางไว้จ้ะ จะวางไว้ตรงไหนก็ได้เลยนะทุกคนวางเลย วางเรื่อยๆเลย กลุ่มหญิงก่อนเอาเลยจ้ะทิวลิป หนูไม่อยากได้หรอจ๊ะมาเป็นหลักกะ ได้ชิ้นเดียวเหรอเนี่ย ชิ้นใหญ่ซะด้วย เหมือนดังโงะสามชั้นเลยจ้า ใช่ไหมเหมือนดังโงะสามชั้นเลยใช่ไหมเพื่อน ใช่ โอเค ต่อไปเอาวางเลยเลือกเลยจ้ะ เอาตรงนี้ใช่ไหม จะไปไหนอะทิวลิป เธอจะไปไหนได้มาของกลุ่มชายนะ ฉันจะไปไหนกันเนี่ยถ้ากลับมาที่เดิมไม่ใช่เหรอ อย่ามาเลยกลับมาอย่ามา โอเค อันนี้ของกลุ่มชายสีแดงจ้านักเรียน เอามาวางก็ได้นะ แต่ครูว่าเก็บที่เดิมดีจะดีกว่า
หนูได้แค่อันเดียวแล้วหนูหยิบอะไรไม่ได้เหรอ
มันเป็นน้ำกฎที่ครูตั้งมาจากผอ.จ้ะผอ.ได้ตั้งมาไว้ให้จ้า ถึงเวลานั่งแล้วจ้ะ ผู้ชายบ้าง เอามาคนเดียวเหรอเนี่ยเป็นแม่นใช่คะเอามาคนเดียว โตโต้ทำไมไม่เอามาแล้วก็แบนแบนพวกนายรู้ไหมว่ากลุ่มเราจะไม่สวยเท่าผู้หญิงนะ เอ้ยไม่ พวกเราแพ้น่ะพวกนายคนเดียวที่เอามาน้อยนะแบนตัน อันเราไม่รู้จริงๆอ่ะ แต่สนามเด็กเล่นมีเพิ่มนะเอาไปวางสิ โอเคได้เลย ไหนครูตรวจเช็คซิว่าของใครจะสวยกว่า เท่าที่ครูตรวจดู
โอ้ยครูอย่าคิดนาน
<laughs> อยาก ไม่งั้นครูไม่ให้ฝ่ายหญิงชนะนะจ๊ะ ครูดูแล้วมันก็คล้ายกันอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าเท่าที่ครูคิดแล้วสำหรับครูที่ชอบมากที่สุด สำหรับหญิงครูชอบเพราะมีคริสตัลลูกเดินสามกันน่ารักตุ๊กตาวางกันเหมือนเมืองเล็กพร้อมกับดอกไม้เหมือนต้นไม้ในเทพนิยาย มีคริสตัลความสวยและงามแบบนี้ไม่จบก็ไม่จบแล้วจ้า ดีกันจัง เอ๊ะ มีรถด้วย ขายจริงอ่ะครูชอบแบบนี้ ต่อไปของฝ่ายชาย ครูก็ชอบเหมือนกันจ้ะแต่ตกแต่งให้ดีกว่านี้และมีความ create กว่านี้นะจ๊ะของหญิงอะสวย โอเคจ้าถึงเวลาเบรก ใครชอบเบรก
เบรกอะไร
ใครชอบเบรกไหมจ๊ะหนูชอบ
หนูตอบ
ชอบใช่ไหม ใครก็ต้องชอบอยู่แล้วกินอาหารที่แม่ให้กันดีกว่า ทิวลิปอย่าตะโกนเสียงดังได้ไหมอ่ะฉันไม่ชอบเธอตะโกนเสียงดังยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็อยากตะโกนเสียงดังไม่ได้เหรอ
ก็ได้แต่ว่าก็อย่าดังเกินไปนะ
แต่เกินไปไม่ได้เหรอ
อ้าวสั่งอาหารก่อนเลยเหรอจ๊ะ ใช่อยากสั่งเหรอจ๊ะ จ้าครับใช่ใช่ สั่งยังไม่ได้น่ะให้หญิงกินก่อนเนาะ อ้าวทิวลิปเริ่มกินคนแรกเลยได้อะไรมา อ๋อได้ผลไม้กับนมองุ่นเหรอจ๊ะ น่ารักจริงๆ healthy สุขภาพมากๆเลยอะทิวลิป อะไรมันจะขนาดนั้นในการกินน่ะนะ ของพวกเราเหรอดูสิ มีอะไรบ้าง พวกเราน่าจะมีแค่นี้ละครับ งั้นเดี๋ยวครูโทรสั่งอาหารให้นะ ผู้ชายเหรอจะกินอะไรคะ ผมขอกินโน่นนี่นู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 ่นนี่ครับ นู่นนี่คืออะไรเนาะนู่นนี่คืออะไรนะ
นู่นนี่คืออะไร
ใช่นู่นนี่
บอกมา ดีๆนู่นนี่คืออะไร
พอเราก็ไม่รู้อะแต่ว่า
แล้วจะพูดไปทำไมล่ะ
แต่แล้วก็อยากพูดนี่นะมันน่าสนุกดี เธอเป็นอะไรทิวลิปทำไมเสียงแหบแบบนั้นน่ะ โอเคคนสุดท้ายทำไมไม่ได้กินจากกลุ่มชาย ไม่เป็นไรครับผมอดได้ แม่ฉันให้ขนมมา1 ชิ้นกับนมเป็นนมพีชด้วย ง่ำง่ำง่ำ กับน้ำกกกกกกก ต่อไปทิวลิปง่ำผลไม้ อ้ำผลไม้ แล้วก็น้ำดื่ม โอเคสดชื่นจริง เธอล่ะฉันชอบกล่องพยาบาลน่ะนะก็เลยได้มาแบบเนี้ยทำไมผู้หญิงได้เยอะกว่าเขาอ่ะเพราะว่าเขามาจ้ะ ฉันได้เป็นขนมช็อกโกแลตนะแม่บอกว่าสเนเกอร์จะทำให้เรามีพลังงานแต่เราไม่ได้กินตอนเช้าก็เลยโซโซมนิดหน่อยนะ กับขนมฟิงเกิล อร่อย โอเคทุกคนจะเก็บจ้า โอเคนะเก็บแล้วก็วางที่เดิม อันนี้เป็นถุงนะจ๊ะ โอเคนะมีใครอยากสั่งอะไรเพิ่มไหมบ้านเราขอสั่งนมครับ โอเคนมนะเดี๋ยวครูสั่งให้ โอเคเริ่มเสร็จเดี๋ยวรอพัสดุมาส่งแป๊บหนึ่งนะ นานานานะวากาโดนะวากาโดเมโตเมโตกันนะวากาโดนะวากาโดนะวากาโดมาเตมาโตกันนะ โอเคจ้า นมนะจ๊ะนม นมเลยจ้าดื่มกันเลยดื่มกันอย่างมีความสุขเลยนะครูชอบทุกคนจ้า
หนูขี้เกียจดื่มมา
<laughs> ผู้ชายขี้เกียจดื่มนะจ๊ะเห็นว่าอยากกินนมไม่ใช่หรอผู้หญิงเป็นอะไรเนี่ยทิวลิปอย่าเสียงดังได้ไหมจ๊ะคนที่อยู่ภายนอกเขาจะได้ยินนะจะกล่าวว่าครูใจร้ายตีเด็ก <laughs> โอเค ผู้ชายผู้หญิงเสร็จกันหมดแล้วนะ
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
โอเคถึงเวลาที่จะกลับบ้านเลยละแล้วล่ะ
เย้
<laughs> โอเค นั้นเดี๋ยวช่วงนี้ <sighs> ครูจะต้องให้กลับบ้านนะแต่สิ่งที่แนะนำคือครูมีกฎแล้ว 1 ห้ามตะโกน 2 ห้ามเสียงดัง 3 เป็นเด็กดีเท่านั้นนะและ 4 ไม่เป็นไรถ้าหลงทำจริงๆอ่ะนะโอเคเดี๋ยวพ่อแม่ก็มารับแล้วแหละทิวลิป อ้าวผมมารับลูกครับ คน
ภาคเสียงยังไง
ไหนเนี่ย ทิวลิปเหรอโอเคทิวลิปกลับบ้านเลยนะแม่มารับแล้วจ้าเป็นไงบ้างวันนี้ได้ตะโกนเสียงไหม ก็ตะโกนหน่อยนะคะ ไปกลับบ้านกัน โอเคกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
รอรถแป๊บหนึ่ง โอเคขึ้นรถเลย ตะกันหน้าหนูตะกันหน้าหนูตะกันหน้ายาเนกาหน้าหนูโอเคขึ้นรถเลย
รอแล้วเนี่ย
อย่าพึ่งสิ ฉันจะนั่งตรงนี้นายยืนเอาให้ลูกนั่งเก้าอี้เบาะบ้าง
เฮ้ยขี้เกียจยืน
<laughs> ไปกันตาตาดานะโทโกโนนะวากาเนเวเนวากาโนนะ โอเคโอเคโอเค บ้านน่าจะไม่ถึงเร็วขนาดนั้นแล้วนะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ติ่งฮัตติ่งฮัตติ่งฮัตติ่งติ่งฮัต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 ติ่งโอ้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 เออเออเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บก่อน <laughs> โอ้ยยืนอีกแล้วเก็บก่อนเก็บก่อนโอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยรอจบ EP
ยจบ EP 2
2